สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายคลิป Prop Hunt กันนะครับ หลังจากที่ผมอธิบาย Prop Hunt ไปแล้วเนี่ย พวกเราก็มาเล่นกันเลยกับเซิร์ฟเวอร์เดิมที่ผมแจก IP ไปให้ทุกคนเล่นกันครับ อยู่กับMRF นะครับ
มันจะไม่รู้กับกูเหรอ ยังไม่เห็นกู รอดวิ่งไม่รอดเลย
ก็ วันนี้ไม่มีอะไรทำวัน
ว่าง ว่างมาเลยหาแบบเล่นกินเกียนกันใช่ไหม
ใช่ มาเล่น Prop Hunt กัน ทำไมผมไม่เป็นป๊อปนะ เพราะว่าเนื่องจากไอ้เหี้ยโคตรเกลียดสัตว์อะเดินไพโลเดินผ่าน
นี่เอวเอวผมเป็นดังเป็นดังอะดู
และ channel MRF เขาเนี่ย มีผู้หญิงที่ชื่อเดวิลเนี่ยไปอัดเขาด้วยนะ ใช่ไหมครับคุณ
นั่นแหละนั่นแหละ ไม่เกี่ยวไม่แชร์ได้กับคุณก่อนมันเนียนอยู่เนี่ย
เอาเว้ย
เนียนอยู่เนียนอยู่
ไอ้
เนียนอยู่
โอ้โห ลงมา
ตายเลย โอ้แม่ง
เอา
จังไรแม่น
จังเลยแมนซีแมนซีซี
เมื่อกี้หลังจากที่เมื่อกี้เนียนโอ้โหไม่เนียนแล้วอ่ะ
เอา what the fuck เอาปืนคิวไม่ได้งั้นเล่นเป็นไพโล ผมจะคิวให้คุณไง แต่ว่าเอาปืนคิวไม่ได้ ไม่เป็นไรเล่นเป็นไพโลแล้วกัน
ผมเล่นมันไฮโลนี่แหละครับ
Prop Hunt นี่เรา
เมื่อกี้ยังเนียนอ่ะ
แต่สุดท้ายก็โดนจับตัวได้
โอ้แม่งเลย เนียนได้แล้วเชียว
ครับแล้วผมขออธิบายว่า ฝ่ายน้ำเงินเนี่ยจะเป็นฝ่ายหาผู้ซ่อนครับ อย่างที่เราบอกไปแล้ว ซึ่ง
อธิบายเราไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้ผมยังไม่ได้อธิบายต้องขอโทษด้วย คือ ฝ่ายน้ำเงินเนี่ย ทางเซิร์ฟเวอร์เขาได้บังคับให้เราเล่นเป็นไพโลครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเราสามารถเล่นเป็นตัวอะไรก็ได้ แล้วแต่
ถ้าเกิดโจมตีเยอะนะครับตายครับ
คือแบบ โจมตีมั่วไม่ถูก
ตาย
คนซ่อนอ่ะ มันเลือดจะลด
มาคุณเมื่อกี้ผมเห็นตัวเหี้ยอะไรไม่รู้บิน
เอ้ย ใครบินได้ นี่
นั่นไงเหี้ยไม่บินอยู่
อ้าว จะคุณฮะผู้ชมฮะจะสังเกตว่าถ้า
คุณผมแนะนำนะ เห็นตัวอะไรเหลืองๆอ่ะถังเหลืองอ่ะ ยิงมันไว้ก่อนนะถังเหลืองๆที่ผมแปลงอ่ะตอนนั้นน่ะนั่นแหละยิงไว้ก่อนนะเพราะว่า
ครับ ครับ
มันอาจจะ ใช่ก็
ผู้ชมครับสังเกตว่าถ้าผมยิงมั่วเนี่ย จะเลือดลดดูจากแถบหลอดเลือดของผมนะครับ ดู
ใช่มันจะเลื่อนรถไปเรื่อยๆนะ
นะครับ แล้วจุดเติมเลือดก็คือ capture point ครับ เอาไว้สำหรับเติมเลือดคนซ่อนกับคนหาครับ วัด เฮ้ย บั๊กอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย ผมเจอคนซ่อนแล้วคุณ
คนไหนคนไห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 นทำเนียนก่อนเอาคุณทำเนียนก่อนดิ
อยู่ ตรงที่มันแอบนะครับคุณ
ทำเนียนก่อนนะคุณ
เอ้าขอโทษ
โอ้คุณไม่ท้าทางจะทำเนียนนะผมบอกจะได้เอาค้อนมาได้ตบอะไรประมาณนี้ไงเออ
อยู่ อ๋อ โอเค รู้ด่านเนี้ยเป็นด่านเรือ ส่วนเซิร์ฟเวอร์ IP ที่ผมแจกเอาไว้เนี่ยจะอยู่ล่าง description ของคลิปเก่านะครับ
ใช่
ครับ
เออ
เดี๋ยวว่างๆอาจจะเอาเดวิลมา
เดี๋ยวตอนนี้ ไปชม channel MRF ได้ครับเพราะเดี๋ยวนี้รุ่งขึ้นเยอะ
ลงขึ้นเยอะ เดี๋ยวนี้ผมจนลงครับ จนลงตรงไหน
เดี๋ยวหายดิ
คือแบบคนดูน้อยอ่ะ คนดูน้อยก็เป็นมือใหม่อ่ะ
เป็นมือใหม่ก็อย่างเงี้ยแต่ผมมือเก่าหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจอัดมานานแล้ว
ก็ คุณ หาคนที่ แบบน่าสนใจมาก เช่นเดวิลผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
วิวมาแคสด้วยมีคนเยอะดูนะ
ใช่อ่ะ
เออ
คนดูเยอะ
กดเซิร์ฟเวอร์เฮ้ยไม่ใช่เมื่อกี้กูเห็นกล่องบิน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอันนี้อย่าพูดประโยคนี้เด็ดขาดในคลิปไม่งั้นอาจจะโดนเละก็ได้ โอ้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 ติดอะไรวะเฮ้ยกบบินได้กบบินได้
กล่องบินได้เย็ดโล
เฮ้ยกบบินได้แป๊บนึงเหลือ
ได้ด้วยเหี้ย
แป๊บนึงเหลือ29เนี่ย
จะให้ดูบั๊กเลย
เหลือ29เนี่ย what the fuck
จะให้ดูบั๊ก อย่าบั๊กบั๊กของไฟ
มาของไฟ
เวลาชี้แล้วมันบั๊กแล้วมันแบบตลอดเลยอะนั่นแหละ
ใช่ใช่แป๊บนึงผมขอไปเติมเลือดก่อน เลือดไม่เหลือ29
แม่งระเบิดเหี้ยเอามาตั้งน้ำเหี้ย
ทำไม เอามาตั้งไว้หลอกเด็กมั้ง
ตั้งน้ำเหี้ยอะไร
เอ้ย เมื่อกี้ผมยิงโดนใครอะ
เฮ้ยถังบินได้เด้อ
กบบินได้ โอ้ ตาย เอ้ย ต่อไปเราเป็นป๊อป อย่าเป็นตู้คอนเทนเนอร์เด็ดขาด ไม่งั้นกูแอบไม่เนียน อ้าว เป็นกอง
เย็ดเก้
คุณเป็นอะไรครับ
คุณดูดิโอเป็นตัวที่เกลียดโคตรอะ
ตัวอะไรครับคุณ
สีแดงๆด้วย
คอนเทนเนอร์
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะคุณเป็นตัวอะไร
ผมเป็นกล่องอยู่ข้างบนนะคุณ บน
ผมเป็นอะไรเนี่ยอะไรวะ
อ๋อ รถเข็นใช่ไหม ผม
ให้ท่านผู้ชม ดูก่อนว่าผมเล่นเป็นตัวอะไร
เป็นรถเข็นรู้ เอ้ย เดี๋ยวผมซ่อนตรงไหนดี นี่
หาที่เนียนเฮ้ยหาที่สูงขึ้นไว้
สูง ระวังมันจะ
เย็ดกูลงมาตรงนี้ได้
อันนึงมานึง
ลงในน้ำไม่ได้เพื่อตาย
หา เอ้ย นั่นมันสปอนของมันเนี่ย เดี๋ยวผมหาตู้คอนเทนเนอร์ก่อน
เอาละครับผมดูคนอยู่ครับ ตรงนี้เลยเหรอ
อยู่ไหน คุณอยู่ไหนเนี่ย
ตายแล้วไม่เห็นเหรอ
เอ้าคุณเป็นไร
มี flare gun ไหมเนี่ยตอนนี้จะต้องการมากเลย flare gun เนี่ย
คุณเป็นไรตายโอ้โหมันมาแล้ว
ลงในน้ำมาดิคุณมี flare gun ไหมเนี่ยอยากได้
แต่กันไม่มีแล้วโอ้โหมันเนียน
ทำไมไม่มีวะ
มันมาแล้วคุณมันมาแล้วมันมาทางไหนคุณ
คลิกซ้ายดิเอ้ยคลิกซ้ายเออมันจะอยู่นิ่งๆให้คุณจะหมุนตัว160องศาอะไรก็ดูได้ คลิกซ้ายไว้คลิกซ้ายเอออย่าอยู่ในกล่อง เดินผ่านมาแล้วครับ
เฮ้ยดูข้างหลังให้ผมหน่อย
มาดูอยู่ดูอยู่ดูให้อยู่
ผมคลิกซ้ายแล้วเนี่ย เฮ้ยเดินผ่านเลย
ไอโรบินได้เยันขี้
เฮ้ยคุณดูข้างหลังให้ผมหน่อย ผมคลิกซ้าย
แป๊บนึงผมดูคนอื่นด้วยเอ้าเอาพันอะไรดีครับ ผมแนะนำเลขสองเลขสองเลขสอง
เออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มีไพโลเดินผ่านกูไอ้สัส กูเสียวนะเนี่ยไอ้เหี้ยตอนนี้
แบบนี้มันกว้างนะคุณ
ระวังด้วยคุณดูข้างหลังให้ผมหน่อยแม่งจะมาแล้ว
สัตว์ประหลาดคุณสัตว์ประหลาดมา
อยู่ไหน
ประหลาดอยู่ข้างหลังคุณ
แล้วเป็นไง
มันมาแล้วมันมุ่งตรงมาทางคุณแล้ว คุณเล่นคุณเล่นอย่าขยับตัว
โอ้ยเดินผ่านกู
เอาแพทเขาจะรอดได้หรือไม่
เอ้ยอย่าพูดคำนั้นเด็ดขาด เดี๋ยวแม่งเป็นลางไม่ดี
ลางว่าแพทไม่รอดแน่นอน
เอ้ย ไอ้เหี้ยอย่า ตอนนี้กูเสียวไส้หมดแล้วเนี่ย แม่งเนียนในตู้คอนเทนเนอร์ อู้ตู้คอนเทนเนอร์บินผ่านไพโลก็เดินผ่านครับ
คุณโคตรเนียนอ่ะ
ไอ้เหี้ย แม่งเดินผ่าน
เฮ้ยอย่างเนียนอ่ะไอ้สัส
เดินผ่านกูไปเฉย คุณดูข้างหลังให้ผมด้วยไม่งั้นอาจจะเจอ ถ้ามันมาแล้วคุณส่งสัญญาณหน่อยนะถ้าเดินตรงมาหาผมอะ โอ้โหว้า
โอ้โห
ว้าแล้ว
โอ้โห วิ่ง run run for your life ตายครับ เราเหลืออีกตัวเดียวมันอยู่ไหน
มันโคตรเนียนนะสัส
โคตรเนียน
คุณ
เยี่ยมึงเนียนมากยอมรับเลย
ท่านผู้ชมครับผมจะบอกเลยว่าป๊อปฮันนี่เป็นเกี่ยวกับอะไร
เหี้ยไปออกไปบวกเอ้ยชนะเว้ย แล้วยิงไพโลยิงอะไรยิงไพโลอะไรยิง
เลือดเลย
ชนะ แล้วครับ อันนี้ผมจะเล่นเป็น sniper ดีไหมเนี่ย
ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเล็บ
เฮ้ย sniper ตัวแข็ง เหี้ย
สเลน
โอ้
สเลนเดอร์
เอ้าเล่นไพโลมัน
คน คนใหม่ครับ
ไพโลแป๊บพี่ดูแป๊บแป๊บ
เอ๊ะผมจะบอกเลยท่านผู้ชมว่า Prop Hunt นี่เป็นเกมเกี่ยวกับอะไรที่มันสนุกสนุกนะครับ
ใช่ yes sir yes sir
เอาไว้คลายเครียด หรือไม่ก็ยิ่งเครียด
ไม่ใช่มึงเครียดเรามาเล่นนะครับ เออไม่ใช่อะไรวะ ถ้าเป็นเกมคลายเครียดนะครับ ตอนเครียดมึงมาเล่นได้ครับ แต่ว่าตอนที่มึงอารมณ์ดีๆอยู่มึงมาเล่นมึงยิ่งเครียดครับ
ครับ
ยอมรับเพราะว่ามึงจะโดนจับได้ง่ายครับ
เมื่อกี้ไม่เนียนได้คนที่สอง
กี้เนียนได้
แต่ไม่เนียน
คุณดูดิ
อะ
คุณดูเอลวี่ดิ
เลย
ดูเอลวี่ดิไอ้
ได้ปะ
เอลวี่พ่อตายอ่ะ
เออไม่
ทำไมมึงแต่งตัวอย่างงี้มึงหมดความเป็นชายเลย
ไอ้แกเป็นกระเทย
โอ้โห
เฮ้ยเมื่อกี้ เฮ้ยคุณใหม่
โอ้ยว่าตาย
กล่องมันอยู่หน้าต่างอะเมื่อกี้มันเดินผ่านผมไปอะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว คุณ
เฮ้ยคุณผมเจอแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
จะ เขาเป็นเนียน
มึงคิดเหมือนกูไหมครับ เอาไม่ใช่วะ
เอาไม่ใช่วะ
ไม่ใช่เย็นเย่ ผิดละ ผิดได้ไงวะ
เอ้ยเอ้ยไปที่สูงไปที่สูงมันอาจจะอยู่ที่สูง
เอาผิดได้ไงอ่ะ
นี่
กดตีน
เอ้ยกบว่ะ ไม่ใช่วะ คนมาอยู่มาคุณอยู่ไหนเนี่ย
คุณมาดูดิปักอ่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เอาไม่เห็นมีเหรอ
ครับคน
ไม่เห็นใช่ไหมเนี่ย
ถ้าเราลงข้างล่างเนี่ยเราอาจจะไม่รอดก็ได้ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะดูแถวตู้คอนเทนเนอร์ให้ดีๆมันอาจจะมีตัวอะไรก็ได้เอ้ยเอ้ยเดินผ่านไปแล้วเดินผ่านไปแล้ว ไหนวะ ก็บางทีผมอาจจะนำท่านเดวิลเขามา cast ด้วยแต่รู้สึกว่าอาจจะไม่ว่าง
เดวิลอยากเล่นมากเลยนะด่านเนี่ยบอกว่าบอกกับเขาว่าบอกกับผมไว้อะอยากเล่นซ่อนหามากเลยอะไรประมาณนั้น
ซ่อนหา
แต่ว่า เดวิลบอกค่อยค่อยทีหลังแล้วกันประมาณนี้
อ๋อ
ผมก็อยากให้เขาเล่นนะคือแบบมันหนุกดี
คุณ คุณบอกท่านเดวิลไปแล้วบอกว่า สกายหลุดนะคะสักครู่ครับ สักครู่นะครับเอ้ยได้ของ เยดา สักครู่นึงนะครับคุณ แป๊บนึง นี่กำลังติดต่อเพื่อนอยู่ครับ ยิงมั่วยิงมั่วยิงมั่ว เอ๊ะมันเดินผ่านไป อ่ะฮะ ตรงนี้ดีกว่า แป๊บนึงนะครับคุณผู้ชม ฮัลโหล
รถ
เมื่อกี้สกายหลุด
เสิร์ฟเสิร์ฟ
เดี๋ยวมา
ไม่ต้องหาหรอก
ฮะ
เดี๋ยวเอาไปหาทีหลัง
ไม่ถ่ายต่อดีกว่า เสียงเบาไป
ดูคลิปเก่าๆ
โอเค เฮ้ย ต่อ part เดี๋ยวมาต่อ part 2อันใหม่นะ เดี๋ยว กดเลิกถ่ายเลยนะคุณ เดี๋ยวค่อยมาต่อ part 2โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ เพราะเนื่องจากสกายหลุดเป็นไรไม่รู้ เดี๋ยวมาต่อ part 2กันช่วงหน้านะครับ ลาทุกคนนะคะ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย